สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แสมสารนะครับ สัตหีบนะฮะ ก็อยู่ที่แสมสาร มารีน่านะครับ โอ้โห มีท่าเรือเป็นของตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ แสมสารมารีน่านี่ก็จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีทั้งที่พักนะครับ และดูน่าจะมีท่าเรือเป็นของตัวเองด้วยนะตรงนี้นะ แล้วก็มีเรือสปีดโบ๊ทเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เดาว่าน่าจะไว้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ โอ้ยดูน้ำดิใสมากเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ เอาไว้ให้กับ นักท่องเที่ยวได้ขึ้นเรือนะฮะ แล้วก็ มีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปดำน้ำดูปะการังนะครับ ที่ บริเวณเกาะแสมสารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกเกาะอะไรแถวนู้นนะ ผมก็ยังไม่เคยไปนะดำน้ำดูปะการังแถวนี้ กำลังน้ำตื้นนะ น้ำใสๆแต่จริงก็น่าอยากจะไปลองเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เป็น หมู่บ้านชาวประมงที่แสมสารนะครับ แล้วก็ถัดกันไปนู่นนะฮะหลังคาขาวๆนู่นนะเป็นศาลา ของหลวงพ่อองค์ดำนะครับ นี่ก็บริเวณร้านอาหารนะพอดีผมมาทานอาหารที่นี่นะ ก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยมา หรืออยากจะมานะครับ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นเรือสปีดโบ๊ท2คันนั้นไหมฮะอันนั้นเป็นเรือนะ ซึ่งทำจาก ไฟเบอร์นี่แหละ แล้วก็ตกแต่ง body ให้มันเป็นเหมือนรถ สีเหลืองนี่ก็จะเป็น Porsche 911 สีแดงก็จะเป็น Ferrari นะ นี่ดูบรรยากาศของร้านอาหารที่นี่นะครับ ก็จะมีโซนที่เอาไว้ให้กับ นักท่องเที่ยวมานั่ง outdoor กันด้วยนะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ประมาณ 4:30 นเนี่ยอากาศกำลังดีเลยครับ นี่ โอ้โหยื่นมาชายทะเลอย่างนี้เลยนะอากาศดีมากเดี๋ยวเราไปดูภายในร้านกันครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับ ไป ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ เป็นพื้นที่รีสอร์ทของแสมสารมารีน่านะสำหรับคนที่จะ มาพักนะครับ ก็มีห้องพักให้บริการเหมือนกันนะ จอดรถตรงนี้นะ แล้วก็ มีที่พักตรงนี้นะที่พักก็จะเป็นห้อง2ชั้นอย่างเงี้ยครับ ผมไม่เคยมาพักหรอก ก็ ไม่รู้ว่าห้องเป็นยังไงนะ นี่มีอยู่2อาคารนะครับ นี่อาคารหนึ่งนี่อาคารหนึ่งเป็นตึก2ชั้นนะ ส่วนใหญ่คนที่จะมาพักก็น่าจะ ทำกิจกรรมไป ดูปะการังด้วยมั้ง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนร้านอาหารกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง แสมสารมารีน่านะ ในส่วนตรงนี้เหมือนจะมีคาเฟ่ด้วยนะครับ มีคาเฟ่ไหม อารมณ์เหมือนเป็นคาเฟ่นะ นี่มีคาเฟ่มีคุกกี้มีขนม แล้วก็ที่นั่ง จิบ กาแฟจิบน้ำไปครับ ดูวิวทิวทัศน์ด้านหน้า ส่วนผมก็นู่นเลยเอาโต๊ะมุมนู้นเลยเนี่ยแฟนผมกำลังถ่ายรูปอยู่นู่นนะ นั่งข้างในดีกว่าเมื่อยเพราะข้างนอกมันเป็นเก้าอี้โซฟาอย่างเงี้ยนั่งแล้วเมื่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูตรง ชายที่มันยื่นออกมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้โซฟา นั่งแล้วน่าจะเมื่อยน่าดู ส่วนตรงนี้ก็จะ เอาไว้ให้เรานอนเล่นด้วยนะโอ้เป็นตะข่าย เขาท่าอยู่นะ บรรยากาศดีด้วย โอ้โห นี่เราเดินมาสุดแล้วนะ บรรยากาศใช้ได้เลยครับ ดูแฟนผมก็ถ่ายรูปตรงนั้น ส่วนตรงนี้นี่ ก็เป็นส่วนของร้านอาหารนะแต่ผมว่า ราคาที่นี่น่าจะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าเขาแพงนะก็คือเขาขายบรรยากาศด้วยนะ อร่อยไม่อร่อยก็ว่ากันอีกทีผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแหละแต่จำไม่ได้ว่าอร่อยหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของ ร้านอาหารกันอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ตั้งตรงมุมนั้นไม่ร้อนเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณของ ร้านอาหารนะครับโอ้ยบรรยากาศดีนะ ตกแต่งด้วย แนว รีสอร์ทจริงๆอ่ะมีเครื่องจักสาน แล้วก็มีไม้มีอะไรด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกแนวอะไรฮะแต่คนน้อยไปหน่อย นี่โต๊ะที่ผมนั่งอยู่นี่นะ ไป เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วกันก็รีวิวให้ดูครับส่วนใครที่จะมาพักหรือใครที่จะมาทานข้าวนะ ก็ลองดูแล้วกันครับสวัสดีครับ
มีถ้าบรรยากาศ